สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมและในวันนี้อยู่ในเกม Minecraft นะครับกับผมวันนี้เราทำอะไรผมวันนี้ก็จะมาสอนใช้งานคำสั่ง Dialogue นะครับก็คำสั่งที่ไว้ใช้เชื่อมต่อหน้าต่าง Dialogue กับ เอ็น พี ซี กับแล้วก็ตัวเรานั่นเอง ซึ่งคำสั่งเนี้ยก็จะสามารถพบเห็นได้ใน map ต่างๆผมไม่ว่าจะเป็นมินิเกมใน The Heap หรือใน map ต่างๆ ที่เกี่ยวกับการใช้พวก teleport พวกอ่าอัปเกรดไป shop อะไรต่างๆเงี้ยให้มันแบบมีความสวยงามก็ประมาณนั้นเลยครับผมอ่าโอเค ก็ก่อนที่ไปรับชมเนี่ยก็ฝากทุกคนผมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งผมด้วยเนาะเพื่อที่จะได้พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับโอเคผมเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนาะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าผมว่า Dialogue เนี่ยเราจะใช้กันยังไงยังไง และมันทำอะไรได้บ้างโอเคครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็สิ่งที่เราต้องมีเนี่ยก็คือในส่วนของตัว command block ก่อนเลย ซึ่งวิธีการเสก command block เนี่ยเราก็จะพิมพ์ให้ผมว่า slash give at p แล้วก็ตามด้วย command block นั่นเองนะครับผมนี่แบบนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยการที่เราใช้ Dialogue ได้เราก็ต้องมี เอ็น พี ซี ใช่ไหมล่ะ แล้ว เอ็น พี ซี เราจะเสกไงเราก็จะเสกในการใช้คำสั่ง give at p แล้วก็ตามด้วย spawn egg นะครับผมอ่าแล้วก็ตามด้วยหนึ่งแล้วก็ตามด้วยห้าสิบครับผมนี่ปุ๊บเราก็จะได้ในส่วนของตัว spawn เอ็น พี ซี ออกมานั่นเองนะครับโอเค มาเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยสำหรับคำสั่ง Dialogue เนี่ยเราจำเป็นต้องมีตัว เอ็น พี ซี อยู่ใน map อย่างน้อยหนึ่งตัวก่อนนะครับผมอ่ะเราจะมาลองทำดูปุ๊บอ่ะทีนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้เลย ซึ่งคำสั่ง Dialogue เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเข้ามาแชทแล้วก็พิมพ์ผมว่า di Dialogue แบบนี้ก็จะมีในส่วนของตัว change แล้วก็ open ครับผมโดยวันนี้เราจะมาพูดถึงในส่วนของตัว open กันนะผมนี่เราใช้ผมว่า open แล้วก็ตามด้วย target ครับผมซึ่ง target ตัวนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของการที่เราจะเชื่อมโยงไปยัง เอ็น พี ซี ตัวนั้นนั่นเอง ซึ่งเราก็จะใช้เป็น at e เท่านั้นนะครับผมอ่ะเมื่อได้อย่างนี้เราเราจะทำไงผมเราจะเป็นต้องกำหนด type ด้วยครับผมกำหนด type เป็น เอ็น พี ซี ครับผมแล้วก็ตามด้วย name tag data score หรืออะไรก็ตามแต่ที่มันมีแค่ตัวเดียวภายในเกมผมซึ่งผมก็จะใช้เป็นในส่วนของตัว c เท่ากับหนึ่งเอ้ยไม่ใช่ ผมใช้เป็น name เท่ากับอ่าอะไรดี ไม่ไม่ไม่โอเค ซึ่งผมจะใช้ในส่วนของ tag ครับผมเพื่อความง่ายในการทำนั่นเอง ผมก็ใช้เป็น tag เท่ากับอ่าอันนี้เราเท่ากับไปก่อนผมเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ได้เพิ่ม tag เข้ามานั่นเองแต่เราจะเพิ่มมาทีหลังนะซึ่งเราใช้ tag ชื่อที่มีชื่อว่า เอ็น พี ซี นั่นเองนะครับผมนี่ ก็ประมาณนี้เลยผมจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัว mark ไปยัง player ที่เราต้องการเนาะซึ่งตัวเนี้ยเนี่ยเราก็จะเชื่อมโยงหน้าต่างเมื่อเปิดขึ้นมาก็จะเปิดดูที่หน้าต่างของตัวเรานั่นเองนะครับ นี่เราก็ใช้ไปแล้วผมว่า at a หรืออาจจะเป็น at p ก็ได้ครับผมอ่ะก็แล้วแต่เนาะโอเค ซึ่งหน้าต่าง Dialogue เนี่ยผมต้องบอกว่าระบบมันสามารถรันได้แค่คนเดียวเท่านั้นนะครับผมอ่านี่แหละคือข้อเสียของมันเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากรันให้มันแบบมีหลาย ๆ หน้าต่างแบบอ่าไม่ไม่หมายถึงว่าหลาย ๆ คนสามารถใช้ได้พร้อมกันเนี่ยสิ่งนั้นเนี่ยเราจำเป็นต้องใช้ในส่วนของตัว add on หรือไม่ก็ mod นะครับผมอืมโอเค เราก็จะตามด้วย ft แบบนี้เนาะนี่ ก็เสร็จแล้วผมปึ๊บอ่าฮะ โอเค เมื่อได้อย่างนี้เราในต่อผมเราจำเป็นต้องวาง command block ไปผมหนึ่งอันแบบนี้เนาะตามด้วยในส่วนของตัวปรับเป็น repeat always active เรียบร้อยผมเพื่อให้การทำงานของมันเนี่ยดำเนินการได้อย่างแบบ ราบรื่นเรื่อยๆนะครับผมอ่ะโอเค เราก็จะยังไม่วางคำสั่งครับผมเพราะว่าการใช้คำสั่งตัวนี้อันตรายมากครับผมเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้ทำระบบอะไรให้เรียบร้อยเนี่ย มันจะทำให้เราหน้าต่างเปิดอยู่ตลอดเวลาเนาะซึ่งตอนนี้เราใส่ถึงแค่ at p ครับผมซึ่งถ้าแปลตรงตัวเลยก็คือว่าหน้าต่างจะถูกเปิด ในตัวเราตลอดเวลาครับผมก็คือถ้าเกิดว่าเราใช้คำสั่งนี้ไปปุ๊บเนี่ยเราจะโดนเปิดหน้าต่างทันทีนะครับผมอืมเราจะต้องมากำหนด target ด้วยครับผมซึ่ง target ตัวนี้เราเราอาจจะใช้เป็น tag ก็ได้ครับผม tag ก็ได้ score ก็ได้แล้วแต่ครับผมถ้าเป็นสกอร์เนี่ยก็เป็นแบบ จำกัดการเปิดดูอะไรประมาณนี้ผมประมาณห้าวิหกวิอะไรก็ว่าไปเนาะ ซึ่งงั้นเดี๋ยวผมขอใช้ญาตใช้เป็นในส่วนของตัว scoreboard แล้วกันครับผมเอ้ยสกอร์ครับผมอ่ะ สกอร์เท่ากับ time เท่ากับห้าแบบนี้นั่นเองครับผมเอ้ยอาจจะเป็น หนึ่งจุดห้า แบบนี้ก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้เลยเนาะโอเค อันนี้ก็เป็นเสร็จแล้วแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เปิดอ่า command block กันเอง เราจำเป็นต้องมาเพิ่ม tag เพราะว่าเราอ่ากำหนดว่าให้ เอ็น พี ซี ที่มีอ่า tag เอ็น พี ซี เนี่ยเปิดหน้าต่างนั่นเองอ่าเราก็จำเข้ามาตรงนี้ผมแล้วก็ ให้เรายืนอยู่บนตัวของตัวอ่า เอ็น พี ซี ผมแต่ถ้าเกิดว่า เอ็น พี ซี มีตัวเดียวเนี่ยเราอาจจะพิมพ์แบบนี้ก็ได้ครับผมนี่ tag at e type เท่ากับ เอ็น พี ซี dot r เท่ากับสี่ถ้าอันนี้ในกรณีที่เราอยู่ในระยะรัศมีสี่แล้วมี เอ็น พี ซี แค่ตัวเดียวเนาะโอเคเราก็จะให้มัน add ครับผม เอ็น พี ซี เรียบร้อยครับผมเสร็จแล้วนะครับโอเค ทีนี้เราก็จะมาเพิ่มในส่วนของตัว scoreboard กันเพราะว่าเราลิงก์ไปในส่วนของตัว scoreboard ที่มีชื่อว่า time นั่นเองอ่ะเราก็จะพิมพ์ว่าผมว่า scoreboard objective add time แล้วก็ตามด้วย dummy แบบนี้นะครับผมนี่ เมื่อเราเสร็จแล้วเนี่ยก็เราจำเป็นต้องมีอ่าเงื่อนไขในการใช้งานมันนิดนึงเนาะ เมื่อเราเปิดเข้ามาแล้วเนี่ยสิ่งแรกที่อ่ามันควรจะทำเนี่ยอ่าจะเรียกว่าอะไรดี เราครับผมก็จะต้องมีตัวเพิ่มในส่วนของเพิ่มแต้มนั่นเองอ่าอาจจะไม่เพิ่มเพิ่มก็ได้มั้งไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าอาจจะใส่มาแบบนี้ผมปรับเป็น เชียนคอน always active เนี่ยแล้วก็ตามด้วย scoreboard player add add a อ่า time หนึ่งแบบนี้ก็ได้มั้งผมไม่แน่ใจเหมือนกันแฮะ โอเคก็ประมาณนี้เลย ทีนี้เนี่ยเราก็จะอ่าต้องมี scoreboard พื้นฐานกันก่อนเลย scoreboard พื้นฐานเนี่ยก็คือเลขศูนย์นั่นเองหรืออาจจะไม่ใส่ก็ได้ก็แล้วแต่เนาะดังนั้นผมไม่ไม่ใส่แล้วกันนะครับ โอเค เมื่อถึงตรงนี้เนี่ยทำไงต่อ เราครับผมก็จะมาลองทดสอบเปิดกันเลย แต่ถ้าเกิดว่าเราเปิดเนี่ยอ่าไม่ใช่สิเราจะมาเปิดคำสั่งดูปุ๊บปรับเป็น always active จะสังเกตว่าแต้มเราอ่าไม่จะสังเกตว่าหน้าต่างมันยังไม่ถูกเปิดครับผมเพราะว่าเรากำหนดไปที่หนึ่งไปจนถึงห้านั่นเองครับ เราอาจจะต้องปรับอ่าจากหนึ่ง เป็นศูนย์แบบนี้นั่นเองปุ๊บ ก็ยังไม่ขึ้นอยู่ดี เพราะว่าตรงนี้มันไม่ถูกกับ run นั่นเอง อ่าฮะ เราก็อาจจะต้องมีตัวนี้ผมเพิ่มเข้ามาผมก็คือ add ให้ scoreboard เป็นศูนย์เพราะว่าตอนนี้เราไม่มีไม่มีตัวเลขอะไรอยู่ใน scoreboard เลยเนาะเราก็ใช้เป็น scoreboard player at at a time ศูนย์แบบนี้ผมลองดูกันอ่าปรับเป็น repeat always เรียบร้อยไป ทีนี้หน้าต่างก็จะขึ้นมาผมตอนนั้นเนี่ยเราก็ลองกดปิดดู เห็นไหมอ่า มันก็จะอยู่ได้ประมาณนี้เลย ซึ่งโอเคเราเราอาจจะลองใส่ในส่วนของอ่า ให้มันนานขึ้นนะ อืม ก็สังเกตว่าตอนนี้แต้มเราคือหกนั่นเอง เดี๋ยวผมจะขออนุญาต reset scoreboard ของเราแป๊บหนึ่งเนาะเนี่ยคืออะไรอะไรจะเกิดขึ้น หน้าต่าง เอ็น พี ซี จะถูกเปิดขึ้นมาครับผม ตรงนี้เราอาจจะต้องเพิ่มอ่าให้มันมี delay เนาะอืมเราอาจจะตัดตรงนี้มา แล้วก็มาวางไว้ตรงนี้ผมปรับเป็น cyan con always active แบบนี้เนาะ ตรงนี้ก็ปรับเป็น สิบห้านั่นเองนะครับผม อืม อืม โอเค แล้วก็ใส่คำสั่งด้านในแบบนี้นะครับ แล้วก็อาจจะต้องปิดในส่วนของตัว อันนี้เราใช้คำสั่ง game rule command block output นะครับผม แล้วก็ปรับเป็น false แบบนี้ครับผมปึ๊บเรียบร้อยนะครับ โอเคมา เดี๋ยวเราจะมาลอง reset scoreboard ของเรากันอีกรอบนึง player reset at p ไปปึ๊บ เห็นไหมว่าหน้าต่างมันจะถูกขึ้นมาเรื่อยๆผมจนกว่าแต้มของเราเนี่ยจะหายไปนั่นเองเห็นไหมอ่า ก็อาจจะใช้เป็นแบบเวลาเริ่มเกมเนี่ยอาจจะมีหน้าต่างแบบนี้ขึ้นขึ้นมาแบบบังคับให้อ่านแล้วก็เปิด ก็ได้นะครับผมอ่า โอเค แต่ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนจาก scoreboard เป็น tag ล่ะอ่ะซึ่งเวลาเราเปลี่ยนคำสั่งเราไม่ต้องมาเปลี่ยนในตัวนี้ผม เพราะว่าการทำคำสั่งในตัวนี้มันค่อนข้างอันตรายมากๆ เพราะว่าถ้าเกิดมือเราไปเผลอตีมัน มันก็จะหายไปแบบนี้เลยผมนี่ เห็นไหมอ่ะซึ่งเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงการทำคำสั่งกัน โดยสำหรับการทำคำสั่งเนี่ยเราจำเป็นต้องใช้ tag เท่านั้นนะผม อาจจะไม่ใช่ tag เท่านั้นก็ได้ อาจจะเป็นอาจจะเป็น scoreboard อาจจะเป็นอะไรก็ได้ผมแต่ว่าที่ผมแนะนำก็คือ tag เนาะ เพราะว่า tag เนี่ยมันง่ายในการแก้ไขแล้วก็ง่ายในการทำด้วยนั่นเองนะครับ ตรงนี้เราก็จะแก้ให้เป็น tag ครับผมอ่ะเราก็จะใช้เป็นในส่วนของตัว tag เราให้ tag เป็นอ่าตัวอะไรดี เราให้ tag เป็น open แล้วกันนะครับผมนี่แบบนี้เลยเนาะ ทีนี้เราอาจจะเพิ่มปุ่มตรงนี้เข้ามานะผม ก็คืออาจจะใช้ปุ่มที่มีชื่อว่า tag at p at open แบบนี้ผม อ่า โอเคผมซึ่งถ้าเรากดไปเนี่ยหน้าต่างมันถูกเปิดตลอดไปนะครับผม อ่ะเราก็ต้องจำเป็นต้องมีที่ปิดก่อนนะผม อันนี้สำคัญมากเนาะสำหรับใครที่ไม่ทำที่ปิดเนี่ยค่อนข้างอันตรายแล้วก็ลำบากมากเลย เดี๋ยวเราจะตรงนี้ส่วนของตัว command แบบนี้ครับผมนี่ เราก็มาที่ command ตรงนี้เนาะ command ในตัว เอ็น พี ซี นั่นเอง เราก็จะใช้ไปเลยว่าผมว่า tag at p remove open แบบนี้นะครับผมนี่ เราจะปรับเป็น button แล้วก็เปิดเป็นในส่วนของตัวอ่า exit ก็ได้ครับผมนี่แบบนี้เลยเนาะ นี่ โอเค มาเดี๋ยวเราจะมาลองนำปุ่มมากดตรง command ตรงนี้เลยครับผม ปึ๊บ เห็นไหมแต่ถ้าเกิดว่าเรากดกากบาทเนี่ยอ่า มันจะไม่ยอมออกให้เราผม นอกจากเราจะกดเข้ามา exit Very good โอเคมาเรามาต่อกันเลย ซึ่งที่ผมเคยบอกว่าไม่ให้ทำ command ในตัวนี้เพราะว่าหลายๆคนอาจจะเถียงผมนะ เอ้าก็มันก็มีให้ทำ command นี่ทำไมไม่ทำเลย ก็ถ้าเกิดว่ามันเป็นคำสั่งที่ยาวอ่ะ ผมไม่แนะนำแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคำสั่งแบบง่ายๆเช่น tp at p อ่า tag เท่ากับ open แล้วก็อาจจะใช้เป็นอ่าง่ายๆแล้วกันขีดหนึ่งร้อยแล้วก็ขีดอันนี้แล้วก็ตามด้วย tag at a remove ตัว open แบบนี้นั่นเองครับผม ซึ่งเวลากดเนี่ยเราก็จะให้หน้าต่างมันปิดนั่นเองครับผม เราเลยใช้ tag remove open ทั้งหมดทุกคนนั่นเองนะครับ อืม มา สมมติว่าตอนนี้เรามีแท็กปุ๊บ กดตัวนี้ปุ๊บ นี่เราก็จะลอยแล้วก็หน้าต่างจะปิดผม แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีอ่าตัว remove open จะเกิดอะไรขึ้นล่ะ อืม มาลองดูกัน กดไป เอ้ย ยังไม่มีแท็กลืมลืมขอโทษถ้าเกิดเราไม่มีแท็กปุ๊บ หน้าต่างมันถูกเปิดแบบนี้เลยครับผมนี่ แต่ว่าเราสามารถกดปุ่ม กดปุ่มได้ผม แต่ว่าเราต้องกดกากบาทออกครับผมนี่ แล้วก็กดใหม่ ประมาณนี้เลยครับผม เราจะไม่สามารถกดซ้ำได้ครับผม นอกจากเราจะกดปุ่มอื่นก็กดไม่ได้ครับผม นี่ เราจะไม่ต้องกดกากบาทแล้วก็กดปุ่มใหม่อีกรอบนึงครับผมมันถึงจะได้เนาะ อ่ะ โอเค ดังนั้นเนี่ยเวลาทำตัวนี้ผมเราจำเป็นต้องมีแท็ก remove อ่า ตัวที่คอยเปิดตลอดเวลาด้วยนั่นเองนะครับ โอเค ก็ประมาณนั้นเลยเนาะ ครับผมสำหรับคลิปในวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนมากผมที่ติดตามรับชมมาจนถึงตอนนี้เนาะ ถ้าใครเนี่ยที่อ่าชอบเนี่ยชอบใจก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งผมด้วยเนาะ ว่าที่จะได้พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ โอเคผมแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ